สบายดีพี่น้อง ซีมาสุขุสุคนอ้นน้อยมาอนามัย
สบายดีพี่น้อง
แล้วไออนามัยเสาให้สแปงได้พี่น้องเพิ่นเห็ดดำมาดังภายใกล้ มาพัดมาถูให้เพิ่น เต้ก็มาอนามัยคือกันพี่นะสองผัวเมียแม่จีนมาเป็นมือกล้องให้เด้อ เป็นมือกล้องให้อ้นน้อยยังบ่ได้กลับ ยังรอรถพี่น้อง มันหนาวหนาวแล้วบ่เห็นตะเว้นพี่น้องเอ้ยมันมืดอยู่คือว่ายังเช้าอยู่ ผัดเบิ่งโมงผัดเพลละเที่ยงเลย ออกไปหารถรถไปหมดเลยพี่น้องเอ้ย ถ้ายังก็รอบค่ำแม่จี้คันเมื่อกับสิค้างอยู่ตาแขกหรือบ่เมื่อค้างเมื่อให้มันฮอดมหาไซเลย
บายกันได้
เออ บ๊ายบายแล้ว เมื่อพยันค้างอยู่ตาแขกอยู่บ่อยากค้าง ทางเมื่อเลย
น้ำปูเป้เด้กระบอกค่ะ
โอ้ยกลับมาท่าเดืออีก
เอาเมื่อเดือย
<laughs> เขาสิจ้างรถมาท่าเดืออีกบ่บ่จ้างแล้ว <laughs> นี่แต่เมื่อเลยแล้วมื้ออื่นจะออกไปลัดแต่เช้า เออจึงลัดรถเที่ยวแปดโมงเมื่อเมื่อมันจังทันรถบ้านเฮา
มาก่อนเดี๋ยว
คันเมื่อ สวยมันบ่ทันรถบ้านเฮาได้ ทูซอยกันมันจังแล้วไวเออ ดำดำควันไฟพี่น้องเพิ่นดังไฟใกล้เพิ่นเฮ็ดเตาไฟใกล้เสาเฮือนเลยเสาอันห้องแล้วนี่ ดำ มาพัดมาถูให้เพิ่น พาเบิ่งนี่ก็มันบ่ขี้มันอันน่ะขี้ถ่านถือ ง่ายออกไปแล้วก็มาอนามัยเพิ่นพี่น้องเอ้ย
มาถูซอยหน่อยเด้อจ้า
ออกกำลังกาย
<laughs> ทางพาเบิ่งนี่ก็ สงสัยถ่านเด็กน้อยเอาถ่านขีดใส่นะนี่มันดำ
เนี่ย มีแต่ทบิดเลยตัวนี้
จุ่มอีกจุ่มน้ำแผบอีก เอาอันแพ้นะเสร็จซะก่อนจะเอานะพุทู อนามัยให้เพิ่นเลยจ้า
เมืองก็แต่อดอยู่อยู่เขา
เออ แม่นบ่
รัตนา
<laughs>
รัตนา
นั่นนี่ก็ถูเสา
เรื่องนี้บ่เป็นหยังเรื่อง
เอ้า บ่เป็นหยังดอกค่ะมื้อน่ะคันตาไฟบ่อยู่เบื้องนั้นตาไฟอยู่เบื้องนี้ควันมันอู้ไปใส่ ดำแต่ข้างนี่แล้ว
เสาตัวนั้น
เสาตัวนี้
เตะอนามัยคืนนะ
เสาตัวนี้เด้อพี่น้อง คนอยู่
รัตดา
คนเช่าอยู่ห้อง เบอร์เก้า กับห้องเบอร์สิบพี่น้องเพิ่นละ บอนเพิ่นอยู่ทำครัวอยู่นี่
ซื้อให้นางใหญ่บ่อะนะ ซื้อขี่อยู่บ่รถรถไฟหรือ
ฮะ
ซื้อขี่อยู่บ่รถรถเดี๋ยวครับ หรือว่าขี่อยู่บ้านบ่
ซื้อให้หลานน้อย
อืม
ขี่เที่ยวโรงเรียน
ตะกินแล้วครับ
เออให้ตะทิมแหละครับ
เขาอยู่บนเดียวกันบ่
สีอันนี้เนี่ยโมเมนต์สีของแท้ได
ออกเลยได้อันนั้น
มันออก
เอานะทูซื่อๆก็ยังออกอ่ะ
คันสีของแท้นี่ ออกแต่ตัวเปื้อนสียังอยู่
เออ
ของเฮาเสร็จยังออก
โอ้ยได้รอดขีด
เจ้าจะเห็นแต่สีอยู่ในเวลาแต่ก่อนสีปลายปีเลยแต่หลานออก เปื้อนนะเปื้อนนะเขาเช็ดนั่นน่ะโคตรเปื้อนออกสียังอยู่
เออ
สมัยนั้นไม่ยังหักเงินตอนนั้นเงินสิบเก้าพันเด้
แม่นเลย
ก็ซื้อ ทั้งหนึ่งแสนล้านห้า
เอาไว้
สีเช็ดได้
ไปได้สิแก้อยู่ได้ห้อยมันขีด ห้อยหรือบุลึบก็ได้ห้อยขีดห้อยแต้มบ่ กันห้อยแบบเปื้อน
สีอันนี้สีของปลอมตัวนี้ฮะเพราะว่าทั้งนี้ฮะคอยซื้อมีแต่เจ็ดแสนกี่
ก็แม่นอยู่เอาน้ำสาดใส่ก็ยังออกสีเขียว
สีสีใหม่ท่าใหม่
เนี่ยสิ
จ้าง
แล้วเวียกทั้งงานอันนั้นงานบ้านแล้วก็ทั้งเฮือนเพิ่นก็บะมันก็บางเบาไปหลายเติบพี่น้องเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ก็เบาไปหลาย แล้วก็เลยมาเฮ็ดทางพี่มาอนามัยให้
พอเราคิดฮอดเนาะเมื่อกี้พากันอยู่เต็มเลยนะ
กินทอดแล้วแหละ
<laughs> ขี้ฮอดกับใครแน่มันใกล้คอยเห็นเนี่ย
ยุ่มเลยอะ
เอาเอาน้ำมาล้าง
เข้าได้ไหม ให้เข้ากัน
เอาเชิญแซ่บ กินข้าวกินข้าวเที่ยงบ่หรือกินข้าวหยังนี่
เข้าเพลง
<laughs>
สามโมง
เออเชิญแซ่บเชิญแซ่บ เอาคือ
จะแค่ดู
พูดแพ้อยู่พอ อยู่กล้องแม็กอันนั้นละพอ
มันบอกเขาเขาพัดออกค่ะมันจากสีมันจะออกมันบอก
สีมันออกน้ำถูเออได้แล้วซ้ำนี้
พ่อพ่อพี
นี่กลัวห้าบพัดบถูจังดิ เตะสะพัดไปเลยพี่น้องถูไปเลย เอาน้ำไปสาดใส่ไปในเสาจะนะน้ำสาดใส่ สะอาดเลยเด้อบัดนี้เกลี้ยงแล้วทางนี้ก็อนามัยให้เพิ่นอยู่
ตัวนี้ของเมียนเอง
เตะ เตะอนามัย
มาไปประทัดซ้ำสแปงเมียนก่อนตัวนี้
โอ้เตะไปเลยขวดเขียด
สายหมอลืมไปเลย
อืม
เงินบ่หมด
แม่นเลยใช้หมออันนั้นของอันนั้นเฮาได้ค่ะ เก็บเมื่อบ่หมด
เออตลาดต่างแท้คน
อันใด
น้ำถังเพื่อนน้ำถังเพื่อน
แพงบะ
ถังยังหอย เซิร์ฟแซ่บเซิร์ฟแซ่บ
ได้แล้วเนาะ
ได้แล้ว
โอเคแล้วเนาะ
โอเคแล้ว
ตัวนี้
โอเคแล้ว
ปัดเอาวันวันเออพอปัดปัดน้ำตัวนี้มาปัดออกมานี่
พัดออกไปทางใดนี่
นี่ออกมานี่ละบัด
เอาไม่พอขวดน้ำไป
แล้วมันก็แห้งเองเลย
หัวปัดออกมาตัวขี้เหงื่อนะครับปัด
มันออกสีเนาะโอนเนาะ
เล็กเอา
เก็บเอาเล็กเจ้ากะ จะได้เป็นของเจ้าละค่ะเอา
หอย
ของเฮา ของเฮาของเฮา
อ่าเสร็จแล้ว
เล็กอะไรเด้ โอ้เลย
แล้ว
กลับบ้านแล้ว
เสร็จพี่น้องเลย มาล้างมาเมียนให้ลาวเนาะพี่น้องเนาะ เพื่อสิเมียนเฮือนตัวเองแล้วพี่น้องเอ้ย เอามาเมียนเสาเฮือนให้เพิ่น สิถูหลายกะญาติสีเพิ่นออกพี่น้องเอ้ย โอเคแล้วว่าได้แล้วส่ำนี้อนามัยเพิ่นดีกว่าบ่ได้อนามัยหยังเลยเนาะ อ่ะคลิปนี้ก็ลาไปก่อนพี่น้องเอ้ย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยจ้าพี่น้องสบายดีพี่น้อง
อะไรดีเนาะ